ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะวันนี้นะคะ เราก็ วุ่นๆนะช่วงค่ำๆนะทุกคนก็เตรียมนะคะของ
มันไม่ได้ แม่นเรามัน
ไว้นะคะเอ่อ
เพราะว่าหนูจำอายุพ่อไม่ได้
อ่า
หนูก็บอกเอฟ
ทำถวายพระนะคะ
ซีเอฟ ซีก็แปดศูนย์หนึ่ง
หรือสูงไปเหรอ
อะไร แปดแปดหนึ่งสอง
อ๋อ
เฉยๆหน่อย
แค่สองตัวเอง แปด
เออ
อ้าว
อืม
ที่กำลังจะถามว่าหายไปไหน
อันนี้เรายังไม่ถ่าย
แน่แน่แน่
น้อยไป อ๋อ โอ้โห
อย่าทำ ทำมือนิ้วนิ้วอย่างนี้ อันนี้อย่างนี้ เออ
ก็ดีใจสามีแม่ แล้วก็ขอแสดงความดีใจไปกับเขาด้วย
ไม่ปีหน้าหนูก็สร้างหนูซื้อเสาสร้างบ้านแล้ว
โอ้ซื้อได้แล้วเนาะ
เจ้า ปีหน้าหนูก็เปลี่ยน
ต้องรอปีหน้าสิเหรอ
ขึ้นเสา อันนี้ ให้มันดินมันแน่นไหม
อืม
จริงๆแล้วหนึ่งปีเลย
อ๋อตอนนี้ไม่แน่นใช่ไหม
จ้า
นี่ หาอะไรไปกระทุ้ง มันชิดมันเซ็ตตัวไปแล้วเนี่ยตอนนี้
หนูอะไรตรงนั้นมัน รอยสร้างมาทำที่กั้น
บอกมันจะไหลลงไปใช่ไหม ทำไมไม่เอาวงเอาวงลงปูนอ่ะเอามาเรียงเรียงไว้ตรงขอบบ่อ
พัดลมแก
อืมวงปูนเอามาขอบบ่อตรงขอบบ่อไงเอามาเรียงไว้มันก็ไม่ไหลแล้ว
อะไรนะ
วงปูนไงซื้อวงปูนมาเรียงข้างๆไง
ปูน
วงที่เราใส่ท่วมใส่อะไรวงปูนกลมๆอ่ะเอามาเรียงข้างๆอ่ะก่อนจะถมดินเนี่ย
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
เออ ว่ามันก็ไม่ไหลแล้ว
ไม่เพราะด้านนู้น
เออ
ใช่เพราะด้านนู้น ติดกับเออไม่อ้วน ไม่อ้วนนิวยอร์ก
ไหนแม่
เอาไม่ออฟมาแล้วไม่ออฟมา
เอาชุดเจ้าปิดเปิดแล้วบ่มีคือว่าเมื่อกี้จบ เอาเมนเหรอ เออสองถุง อ๋อนั่นน่ะย่างอันนี้น่ะ
แบ่งป้าแอนกินด้วยสิ
เออก็อันนั้นก็เออ้ได้
โอ ยพอพี่พลอยมาก็ลืมป้าแอนเลย
ว่าไง
ไอศครีมมีอยู่เต็มตู้เลยตู้เย็นค่ะที่บ้าน
นานแล้วเนี่ย
เยอะแยะเลยเดี๋ยวพาพี่พลอยไปกินดีกว่าวะ
โอ้
นึกว่าพี่พลอยไปเดี๋ยวพาพาพาขี่รถไปไปเอาไปไปไป
พ่อคงจะพักข้างนอกนั่นแหละ พักข้างนอกนั่นแหละ
อะไรลูก พูดแล้วมันพอ
อืม
เห็นไหมเห็นไหมพอพี่พลอยมาก็ลืม ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่รู้นะแต่ว่าที่เดิมมันก็โอเคไหม
นี่โอ้ไม่ได้ไข่นั่นน่ะ
ลืมแล้ว ไหนกินด้วยดิอยากกินมากเลยตอนนี้ตรงนี้แหละ
แอนด้วย
จะไปไหนเนี่ยก็เราออกจากบ้านเลยนะ
แบ่งหน่อยแบ่งหน่อย ขอบคุณค่ะเออนี่แหละป้าแอนชอบกินอันนี้
ตัว
เจมันกินได้ไง มันเป็นบ๊วยบอก
อ๋อเหรอ
มันเป็นบ๊วยบอกลูก
อ๋อไมโลมาด้วยเหรอ
อันนี้มันเป็นอะไรนะ มันเป็นอะไรบ๊วยบอก
อ๋อดูวัวดูควายอะเนาะ
เออมันจะเละก่อน
อ่า
ไป
โอเค อยู่นาเลยตอนนี้อยู่นาเลย
อันนี้มันเป็นไร
ไม่รู้
อยู่นาเลย
อันนี้มันเป็นไรบ๊วยบอก
ก็กำลังช่วยกันทำอะไรกับข้าวอะไรพวกนี้แหละ
ไม่ซื้อมา
เออนี่มันเป็นแบบนี้นะมัน
อ่า
เจไหมเจไหม
ถูกต้องถูกต้องก็เตรียมของเตรียมอะไรกัน คนเดียวก็เขาทิ้งกันมาหมดแล้วบางคนก็ต่างคนต่างมาไงผมก็ไม่รู้ว่าตอนแรกก็คิดว่าจะมาด้วยกันแหละ
อ๋อผลไม้จีนงั้นกินเออมันกินได้เนาะไม่เป็นไร
อืมผมมาเอ้าไม่เห็นมีใครสักคนเลย บางทีเข้ามาก่อนบางทีเข้ามาที่หลังนะผมก็ไม่รู้ไง ก็คุยคุยกันไปสองท่านั้นแต่ว่าเอาไปเอามาก็ต่างคนต่างมาอยู่
อ๋อ พี่จองคอลลาเจนสามกล่องเด้อ เอฟ ซี สั่งมา
อืม
เออแอนจองสามกล่องเด้อ
พิมพ์พิมพ์
เออเออเออเดี๋ยวลืมอีก
เหรอ โอ้ยมาก็นอนแล้วล่ะนะ
ใส่มาด้ามั้ง ใส่มาด้า
เอฟ ซี บอกจองด้วยสามกล่องจองด่วน
มัน
ใช่ไหม
เลยว่า
แขนน้องมันเล็กเกินไป
เออเออ
พี่แดงหนูขอลูกหน่อยได้
ครับครับ
ไม่แขนน้องมันเล็กเกินไปมันใส่ไม่ได้
ของหล่นเลยเลยค่ะ
แอดมิน แอดมิน หนังสือใครเนี่ยเอาไปเก็บดิ แอดมิน
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ตอนนี้แม่ออฟมาถึงแล้วนะคะ โอ้โห ขนอะไรมา
โอ้โห มากันแล้วนะครับโอ้โห
บ้านเราก็มีหน่อไม้นี่แล้วก็ได้ให้ค้นแต่
มาโครงการ
สวัสดีค่ะ
หน่อไม้นี่แหละ
โอ้โห
โอ้
ถึงค่อยหรือเปล่าเนาะ คนแต่พริกนี่แหละนี่พริกเขียวกินกับก๋วยเตี๋ยวด้วยนี่
อือหือใช่ไหม
โอ้สุดยอดเลยเธอ
ใช่ไหมโอ้
นี่นี่เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เห็นจังใดเนาะ
ยายแตงโม
พริก
พริกเขียว
แล้วคั่วใส่อีกไหม
เออเอาไปเลยพริกเขียว
เออคั่วใส่อีกเลย
อ่า
โอเค
นี่ก็เอาหน่อไม้มาด้วยนะ
นี่พริกเขียวนะคะ อ่ะ
ไม้มา
ปิดปิดปิด
อะไร
ปิดพริกปิดพริกไปคั่วใส่อีกเลยให้มันเยอะ
เดี๋ยวมันก็ใส่มาอีก
ได้เรียบร้อย
ๆเราก็กินด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ปิดปิดนะ
ไปเอาไปเอาเลย
โอ้คึกคักเลยมาถึงก็
แมนคือคักเลยวันนี้น่ะ
มาถึง เป็นไงวันนี้
โอ้โหท่านเป่าเขียวมาเลยนะทุกคน
เขียวมาเลย
เขียวเหมือนไปอินบินเหมือนนก
เออ เขาเรียกว่าเขียวเหนียวซับ
เออ
<laughs> อ้าวเป็นไง
มาแต่เมื่อไหร่
เออฮะ มาถึงได้จะพักนี่แหละ
บินเดียวได้เฮ้ยมันน่ะบินเดียวเลยโอ
เออผมรอ้ใครก็
ยว่ะ
เอาทำไมไม่ไปแวะ
โทรถาม
ไม่ชวนเพื่อนชวน
ผม
เอ้าผมไม่รู้ก็เห็นบอกจะมาบ่ายๆ
ชวนพวกเลย
เออก็บ่ายอยู่เลย
ผมก็นึกบ่ายก็ไปแล้วสิจะอยู่ยังไงอ่ะ
อ๋อสปาน
บ่ายมันก็ห้าโมงเย็นก็ยังบ่ายอยู่
อะไรลูก
แล้วโอ้โหบ่ายห้าโมงเย็นเนาะหกโมงเย็น
มีอะไรนี่มาดูให้ดูดิ
ออกมาไม่เจอใครสักคนเลยโทรถาม
มีอะไรในกระเป๋าเนาะ
อ่าอะไรนะแม่บุญถิ่นก็บอกว่ามาถึงข้างบนแล้วอ้าวตายแต่ว่าเรายังอยู่กับเขา เออ
ฟ้าทำไมมาเร็วจัง
ไม่เร็วนะผมมาช้ากับบางคนนี่นะเรามาถึงนี่เจอกันเต็มเลยตรงนี้ เออเข้ามาก่อน ตอนแรกก็คุยว่าเออจะมาด้วยกัน
ยังไม่ติด
นี่ไมีคน
ตกเลยลูกอ่ะอย่าขึ้นแบบนั้นลูกนะปลั๊กไฟเด้ออย่าจับเด้อลูกเด้อ ห้ามจับปลั๊กไฟเด้อ ช็อตเด้อลูกเอ้ย
น้องมิ้นนั่งดีๆเดี๋ยวตก
เสียงไม่มีแล้ว
อ่ะอันนี้เอาไว้ดีเด้อ
เหรอ
เอาไว้ไหน เอาไว้ไหนไว้นี่นี่
มินน้อยมินน้อย
อ่ะหวัดดีหรือยังอ่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เร็วๆหวัดดี
เอาวันนี้สวย
มิน
สวยๆด้วยค่ะ
สวัสดีก่อนลูก
นะ
ไปแล้ว
นี่
ไม่น่ารักเลยน่ะ
ไปหาพี่พลอย
เออ
นี่นะ ตัวบอกหวยเลยนะเนี่ยนะ
โอ้ย
อ่าขอให้เล่นตามเถอะนะ
เมื่อยแล้วละมั้ง
เมื่อยแล้วล่ะ
เมื่อยแล้ววันนี้สวัสดีไปเยอะแล้ว
เออเล่นตามนี่จนเมื่อยเลย
สวัสดี
เล่น
ก็
เยอะแล้ว
ตามจนเมื่อย
สงสัย เมื่อยแล้ว
เออ
ใครเก่งเนาะพี่พลอยเก่งแล้วพี่
ใครเก่งเนาะ
ที่เดินยายคำใส
พลอยสวัสดีแล้วสวัสดีค่ะ
ไป
อ่ะแล้วใครจะทำตามเออไม่เก่งนะมินไม่เก่งเลย
ไอสิกิ๊กก็กิ๊กไง
แล้วพอก็ไอสุดทาง
กิ๊กไง ไม่เก่งได้
หมดหมดหมดมาเนี่ยปัดเอาให้
อืมงานมาแล้วเนาะ
งานมาแล้ว
แล้วใส่ขี้เกลือแล้วใส่อะไรอยู่บนใส่เกลืออยู่บน อืมไปพวกนี้
ใส่เยอะมา
ถ้าผิดแล้วยัง
ก็คือ
ไม่เห็นปัญหา
ยางเข้าไปอีกเลยลูกชุบ
แม่จะเสื้อเกิดหรือว่า
อ่ะพอมันฉุน
เสื้อไปใช้
เบ๊จอยก็มา
เดี๋ยวมา
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ๋อเออ อ่ะอ่ะ เออ รอรอ มินมินแม่มามินแม่มา
เดี๋ยว
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
กุญแจไม่ให้มันได้ค่ะ
ใช่มันจะแสบมือเลยทีนี้จะจับตา จับตาไม่ได้
ไม่ได้หรอก
โอ้แม่สวัสดีค่ะแม่ จ้าสวัสดีค่ะ โอ้จะดีใจแล้วโหใครเป็นใครเนี่ยรู้แต่ว่าคนเสื้อแดงจะหนีเรา
โอ้โห ยังจำได้
อะไรนะอุ้ยมีลาบูบูด้วย
พี่พลอยไปไหม
ของใครของใคร ลาบูบู ลาบูบูเพลงอยู่นะ
แม่ไปเห็นในโรบินสันแต่แม่ไม่ได้ซื้อ
อ้าวอดแล้วลูกแม่ไม่ได้ซื้อ
โดนหลอกนั่นแหละ
โดนหลอกแล้ว
โดนหลอก
นั่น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 เห็นไหมมันทำขา ไม่น่าเลยเนาะไม่น่าเลยเนาะเนาะ เห็นในโรบินสันแต่แม่ไม่ได้ซื้อ อี
อะไรสิน้องว่าอะไร
ก็ทำใหม่นะคะคงจะเป็น คงจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ทำไมไม่พาน้องไปล้างมือ
ในคลิป
ไปข้างหน้า
อย่าบอก
เพื่อนกันเต็มเลยนะคะมะม่วงหวาน
หวาย
กินสู่กันกิน
มันจะได้
ตั้งเยอะแยะ
มันหน่อยก็จะชูเราไปตัวนะ
มาทำด้วยกัน
คนอยู่บนตัวไม่เห็นนะ ละลายรถเขาก็จำ
แบบนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
เออ มันเป็นถุง
อุ้ยมะนาวเต็มเลย
ปีที่แล้ว
ใช่ ฟังดินไว้นะคนใช่ เขาฝังทราย วันนี้เขาถ่ายคลิปอยู่มันจะเต็มจอ